ดูชุดเขา ไม่มีสีแผนมากกว่านี้แล้วเหรอ นี่จะเป็นทริปแรกที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่โดนทิ้ง <laughs> โดนสมาชิกเนี่ย เอ้ยน้ำตีน้ำแตกนะครับมาโอ้เหลืองแดงมาเลยเอามาขับรถเล็กกันมั่งแหมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่
เกาะช้าง
เดี๋ยวไปกันวันนี้เราไปรถเล็กเพราะรถใหญ่เขาไม่ได้เอามาเขาเขามาเที่ยวอะไรแล้วก็อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียบตรงไหน
ได้
อืม
ไม่ถ้ามันยังใหม่ๆไอ้ถ้าไปอย่างเงี้ย
จะเปลี่ยนน้องแตง โอ
ครับ เป็น้มือเป็นมือ
เปลี่ยนมือนะทางนี้เขามือใหม่อยู่
มือใหม่
รู้สึกว่าไฟเบรกจะค้างนะครับเพราะว่าผมขับตามหลังมาเนี่ยกระพริบตลอดเวลาเลย
หมวยขับไหม
เนี่ยเปลี่ยนมือเนี่ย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 มือขับ จะมาซ้อนเกาะเอวหนุ่มซะหน่อยดูดิ
จะมาสวีทซะหน่อย
กลายเป็นโชเฟอร์ซะงั้นว่าน้องอีกคนหนึ่งเขาไม่ถนัดขับมอไซค์นะครับ
อะไรนะ
แต่เล็กๆก็มากับเขานะเขาขับไม่รอผมเลย ขับรถเล็กมั่งเป็นไงอ่ะ
ขี่ไวหน่อยอ่ะคนหลังอ่ะคนหลังตามไม่ค่อยทัน
เสื้อเหลือโคตรแมนเลย ไม่เกินชั่วโมงครึ่งอ่ะ อ่า น่าจะข้ามเรือทัน จุดขายตั๋ว อันนี้ซื้อตั๋วข้ามเรือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรือออกห้าโมงยี่สิบนะคะ
ห้าโมงยี่สิบ
ใช่ค่ะ อันนี้เอาลูกค้าเก็บไว้ดู ขากลับโทรมาสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ารถเยอะ เราก็จะเพิ่มรอบเรือแล้ว รอบเรือก็จะไม่ตรงตาม
อ๋อครับครับ อ่าผมจะเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปคิดยังไงฮะ
ค่ะคันละสี่สิบค่ะ ผู้โดยสารคนละแปดสิบ
คนละแปดสิบกับคันละสี่สิบ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขาไปขากลับเลยไหม
ไปอย่างเดียวค่ะ
อ๋อไปอย่างเดียวกลับผมต้องไปซื้ออยู่ที่นู่น
ถ้ากลับ ก็ซื้ออยู่นี่เหมือนกันค่ะ
ฮะ
ไปกลับซื้อซื้อไปกลับได้เลย
ก็ขึ้นขึ้นจากเรือก็ต้องมาซื้อตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ
หมายถึงขากลับเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมาจ่ายอยู่ตรงนี้
ใช่
อ๋อครับครับ คือเราไปจอดไปรออยู่แถวนั้นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ รออยู่ปลายท่าเลย
โอเคครับเยี่ยมมากเก่งมาก
ค่ะ รู้เหรอ
<laughs> ถึงแล้วนะครับมาซื้อตั๋วกันอยู่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ท่าเรือเฟอร์รี่ เพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะช้างนะอ่าในตั๋ว
ได้ยัง
ตอนนี้เราก็รอเวลานะผมตอนผมดูในอินเทอร์เน็ตเขาว่าเที่ยวสุดท้ายมันหกโมงครึ่งนะแต่ผมเข้าอีกท่าหนึ่งนะ ผมจับ จี พี เอส มาที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับผมถามเขาก็บอกว่าเป็นท่าเรือเฟอร์รี่เก่า ก็ยังว่าไม่ค่อยมีคน ออกประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ มาถึงจนได้ครับ มาถึงจนได้ครับอีกสองคันนี้มาถึงจนได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเราจะไปขับรถเล่นเกาะช้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปเราต้องต้องต้องไปศึกษาเส้นทางก่อนนะตีนะนี่ครับผมจะให้ดูนะนี่ลม เย็นๆในแบบ อ้าวโอเคเขาเรียกแล้วนะ
มาเลยครับ
สุดแผ่นดินตะวันออก แซงเก่งนะเว้ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โห
มัน
มาร้อยแปด
กลับร้อยเก้า
ร้อยแปดยังไม่ถึงร้อยสิบเลย
ยังไม่ถึงร้อยสิบ
ครั้งแรกนะครับที่เคยเอามอเตอร์ไซค์ข้ามมา ผมเคยมาแล้วสองครั้งนะครับแต่เป็นนานมากแล้วแหละเอารถยนต์มานะครับ เอามอเตอร์ไซค์มาครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้นะเดี๋ยวจะต้องปีนเขากันหน่อยนะ รู้สึกว่าทางจะคดเคี้ยว
อะไรนะจะปีนเขา
เน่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 
แล้วเขา
โจเฟอร์
จะปีนเขาเลยเหรอไม่เหรออ้ายเขาจะปีนเขานี่
วิวสุดยอด ที่ที่เรามาตอนนั้นก็มา มาชมบ้านเมืองเขาหน่อย ก็ น่าจะต้องหาห้องพักก่อนนะครับ เพราะว่า เริ่มจะเย็นละ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะ ไปพักที่ไหนนะครับ เกาะช้าง เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เราเราจะไปนั่งอยู่ชายทะเลกัน หิวหิว
เมื่อกี้เยอะกว่านี้
จานจานไปเริ่มเลยนะ อร่อยไหมแต่ พี่ชิมดูแล้วว่าอร่อยมากเลยนะ ใช้ได้เลย ไม่ใช่ใช้ได้ ถือว่าอร่อยมากเลย นี่เพิ่งออกมาได้แค่สองอย่างนะครับ สั่งไปประมาณสิบห้าอย่าง ชื่อร้านอะไร ฮะ
โจชิน
อะไรนะแตง
โจชิน
แตง
โจ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน
ชิน
โอเค รู้สึกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลยฮะไหนแม่บ้านผมว่าไง อร่อยไหมเจ๊บ
ข้าวโอเค อร่อย
ว่า อืมอร่อยจริงอร่อยจริง ได้เลยครับ
อร่อยทุกอย่าง
สุดยอด สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนกว่าผมจะหาห้องได้นะครับ เพราะว่ามาช่วงวันหยุดช่วงวันหยุดยาวก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเต็มฝั่งติดชายหาดนี่หายากมากเลยก็จะหาได้ก็เกือบสองทุ่มครับ เพราะว่าผมมาเรือเที่ยวห้าโมงเย็นนะ นั่งเรือประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ขึ้นเกาะมาก็ตะวันตกดินละที่ผมมาพักนี่คือเพนนีรีสอร์ทนะครับ Good morning ใครนัดเจ็ดโมงวะ
เกียร์เมียแล้ว เอาผัวลงรีบลงมาเกียร์
ชิบหายเพิ่งหลับตาตื่นแหละ
เหรอหลับตาแล้วตื่นแล้ว
เดี๋ยวทำอะไรกันอยู่ทำไมเพิ่งหลับตา
ตาพี่ทำพี่ต้องพี่ไม่หลับตา
กำลังปั้นอยู่ใช่ไหมกำลังปั้นเลยใช่ไหม
เฮ้ย น้ำค้างหรือว่าฝนตกเนี่ย ฝนตก ไม่
นอนใช่ไหม ไม่ใช่ตาย
<laughs> ฮะ อ้าว โทษที โทษที เดี๋ยว จะมีสระ ว่ายน้ำ Morning ว้าว อ๋อ มีเขาตกปลาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ได้ไหมนะ น่าจะได้ เมื่อคืนน้ำขึ้นมาถึงนี่แหละ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ผมก็มานั่งอยู่มุมนี้กันจนถึงตีสองกว่าได้นะตีสองกว่าประมาณนั้น จริงๆผมยังยังไม่อยากลุกนะ แต่ก็เนี้ยไปนัดกับน้องๆไว้แล้วว่าเราจะขับรถรอบเกาะ แต่จริงๆมันไม่รอบหรอกครับ มันไปอีกประมาณ สามสิบ กว่ากิโล แล้วก็ต้องย้อนกลับมาเส้นเดิมที่เราพักนี่แหละ เดี๋ยวไปชมวิวกัน มาขับรถเล่นก็เอ่อเอาให้คุ้มนะตามจุดต่างๆ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมีตรงจุดไหนบ้างนะครับ อย่างชายหาดเมื่อคืนที่ผมลงไปเนี่ยสวย ผมก็ไม่ได้เตรียมกล้องไว้ด้วย เพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ ผมไปถามน้องเขาแล้วแหละ เขาถึงบอกว่าเออ ถ้าลงไปมุมเนี้ยมันจะมีชายหาด มีร้านอาหาร มีอะไรเงี้ย ก็เลยได้ลงไปชม ติดทะเลนะครับ แต่เป็นแบบเป็นโขดหินนะ แล้วมี สระว่ายน้ำ อุ้ยสวยว่ะ
โอ้โห สวยว่ะ
อืมสวยจริง น้ำใสมาก ตรงนู้นน่าจะเป็นเขาดำปะการังหรือเปล่า จุดนั้นน่าจะตื้นนะเท่าที่ดู
ตื้นตื้นน่าจะตื้นแหละ
ตรงทางโค้งด้วยที่เขาดึงเบรกมือกันพี่ว่าเอ๊ะพี่นึกว่าได้รับอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ รถติดเขาจะกลับกัน อุ้ย
มันห่อนมันห่อน
แหม เป็นทางที่แตงขับ โหดครั้งแรกเลยมั้ง
คือแบบว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกทริคอีกนิดนึงถ้านักท่องเที่ยวอยากมาช่วงวันหยุดยาวนะครับบางคนไม่รู้ว่า ท่าเรือเขามีอยู่สองที่นะท่าเรือเมื่อกี้รถติดยาวกี่กิโล
สิบกิโลได้มั้ง
เป็นสิบกิโลได้
สิบกว่ากิโล
ดีอะที่เราเคยมาตอนขาเข้าแล้วเข้าไม่งั้นเราก็ไม่รู้เราก็ต้องไปออกันแล้วแบบโอ้โหรถติดมโหฬาร
ตัวซื้อข้างหน้าเหรอ
ตัว อ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นเรือกันครับ บอกแล้วนะว่ามันมีสองท่าครับ กลับแล้วนะครับ คณะ วี ไอ พี ของเรา มารถเล็กเสือกภาคหรู
มารถใหญ่จากกลางเต็นท์
ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้ว ตอนนี้ก็รอผู้โดยสารขึ้นมาให้ครบ แล้วก็จะกลับกันเลย ก็จะขอปิดกล้องแล้วก็จบทริปเที่ยว เกาะช้างไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ